ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณภคดลนะครับนพคุณสมบูรณ์นะครับ อาจารย์ ประจำอยู่สาขาศัลยศาสตร์ฉุกเฉินและบริบาลผู้ป่วยนอกนะครับ ภาควิชาศัลยศาสตร์ session สุดท้ายนะครับ อาจารย์ณภคดลนะครับ จะมา present เรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ for medical student report evaluation นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ผมเป็นหนึ่งในผู้ร่วมบรรยายใน <coughs> งานครั้งนี้ ขอโทษเสียงนะครับ เป็นหวัดพอดี ก็ของ Acute Care นะครับ ก็ของเราเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมในส่วนของการเอา generative เอ ไอ มาใช้ ในการประเมินรายงานของนักศึกษาแพทย์นะครับ ก็จะพูดสั้นๆนะครับ ประมาณ สิบ สิบห้า นาที เมื่อก่อนเราเคยมี ภาษาที่โลกเราพยายามจะสร้างนะ เพื่อที่จะเอาไปใช้สื่อสารกันทั่วโลกนะใครรู้จัก ภาษาเอสเปรันโตบ้างครับเป็นภาษากลางที่โลกพยายามสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเรียนง่าย ๆ แล้วก็ใช้สื่อสารกันง่าย ๆ นะ ซึ่งเอามาจากหลาย ๆ ภาษาใน ในโลกนี้ที่มีคนใช้เยอะๆ แต่ปรากฏว่าไม่ work ฮะคนรู้จักน้อยมาก แล้วก็ ถึงแม้จะเรียนง่าย แต่ก็ไม่ work นะ เพราะอาจจะ ด้วยความที่มันไม่ไม่ ไม่ได้ใช้งานจริงนะ ทีนี้ <coughs> ปัจจุบันเราก็มี generative เอ ไอ ซึ่งมาแทนตรงนี้ไปแล้ว ข้ามไปแล้วนะ แล้วก็แล้วก็ไม่ต้องเรียนรู้ใหม่ นะมันสามารถคุยกับเราโดยตรงได้เลยนะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็สั้นๆนะ ปัจจุบันที่เราใช้ในทาง healthcare เนี่ย ก็จะมีเรื่องของที่ทั้งวันสองวันนี้ ทุกคนก็ที่มาเนี่ยก็จะได้พูดไปแล้วว่าเราใช้ทำอะไรเกี่ยวกับ เอ ไอ ไปบ้างเช่น เอามาช่วยหาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลมา support สิ่งที่เราต้องการจะสื่อกับคนไข้นะครับ เอามาใช้ช่วยในการคุยกับผู้ป่วยยังไงนะฮะ แล้วก็มีอันที่ผมสนใจนะคือที่ข้างล่างก็คือเอามาใช้สอบนะ จริงๆ ChatGPT เนี่ยถูกเอามา test เอามาทำข้อสอบ อย่างเช่นแบบ USMLE หรือหรือล่าสุดเนี่ยของเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับ ก็ของญี่ปุ่นนะก็เอามาสอบเอามาสอบเนี่ยวัดความรู้ทางการแพทย์นะแล้วก็ผ่านด้วยนะครับ แล้วก็ future implication นะครับ <coughs> ในอนาคตเนี่ยกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ Role ปัจจุบันก็คือทางทางที่มีใช้ไปแล้วนะครับ ในอนาคตเนี่ยก็คือมันอาจจะมาช่วย จะมันถูกเอามาใช้ช่วยในการเรียนการสอนของการแพทย์มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะมาดูครับเราผมจะใช้สอง role เนี่ยนะครับในการที่ role เนี่ยนะครับมาใช้ ปัจจุบันเนี่ย <coughs> pain point มาก ๆ เลยของของ งานที่ Acute Care ทำเนี่ยครับก็คือ คือนักศึกษาแพทย์เนี่ยมาวนเยอะมากนะคือทุกคนที่เป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยต้องมาผ่านผ่านหน่วย Acute Care นะ ซึ่งพอผ่านปุ๊บเนี่ยก็จะต้องเขียนรายงานนะของปีสี่ ปรากฏว่าทำงานไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะก็เลยไปถามว่าเอ๊ะปีปีหนึ่งเนี่ย ผมตรวจรายงานเยอะไหมนะปรากฏว่าตรวจไปเกือบร้อยฉบับนะในปีการศึกษาหนึ่ง รายงานฉบับหนึ่งประมาณสิบห้าหน้านะที่นักศึกษาแพทย์เขียนเนี่ยนะเริ่มต้นประมาณสิบถึงสิบห้าหน้าแล้ว ปีปีหนึ่งอ่านเยอะมากจนแบบโอ้น่าจะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้ให้ให้งาน เราไม่มีเวลาไปทำงานอื่นที่เรา ได้อย่างได้มีเวลาพอนะ ก็ ไอ้ paper ที่ผมผมเอามายกไม้ให้ดูเนี่ยก็คือ อาเขาใช้ Chat จี พี ที ตัวใหม่นะ สี่จุดศูนย์ เนี่ย ในการทำข้อสอบวัดความรู้ อา สอบเหมือน National Exam Board Exam ของญี่ปุ่นนะสอบกับความรู้ทางการแพทย์เนี่ย ปรากฏว่า อันนี้เป็นอันนี้เป็นคะแนนนะฮะเทียบข้างบนเนี่ยก็จะเป็น จี พี ที สามจุดห้า นะครับ อ่า จี พี ที สี่ เนี่ยมันเก่งอะไรขึ้นนะก็คือมันเก่งเรื่องของอ่ามันมี enhance ของ large language model นะครับที่วันนี้ทั้งวันเนี่ยก็คงได้ยินแล้วเรื่อง large language model แต่ว่ามันอัปเกรดขึ้นไปอีกนะมันมีความรู้ความสามารถในการ เรียก input อะไรก็ได้ รูปเสียง นะ wording prompt ต่างๆเนี่ยสามารถเทให้มันได้นะ แล้วก็ถามมันออกมาเป็นอะไรก็ได้ในหลายภาษานะ อันนี้ล่าสุดที่ที่คะแนนสอบของ ของญี่ปุ่นนะฮะ จะเห็นว่า <coughs> ผมไม่ได้สนใจคำถามพื้นๆกับคำถาม specific นะ ผมสนใจไอ้ที่มันเป็นคำถามที่เป็น comprehensive นะมันตอบคำถามที่เป็น comprehensive ก็คือ ไอ้คำถามที่มันซับซ้อนเกี่ยวเนื่องกับหลาย ๆ สาขาเนี่ย แล้วก็เป็นทางคลินิกด้วยเนี่ยนะ จะเห็นว่าคะแนน Chat จี พี ที สามจุดห้า เนี่ยกระโดดจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่ง overall แล้วเนี่ย <coughs> มันก็สามารถสอบผ่าน นะ National License ของญี่ปุ่นไปแล้วนะซึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์คะแนนรวมของมันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> นี้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ ที่เราเคยทำอยู่แล้วเนี่ยที่เราจะมาใช้มากขึ้นเนี่ยเอาเล่าที่ทำอยู่ทำอยู่แล้วเนี่ยเวลาที่เราเอาโยนรายงานนสพที่เป็น พี ดี เอฟ เนี่ย โยนเข้าไปให้มันดูเนี่ย แล้วก็ถามมันว่ามีข้อมูลสำคัญอะไรที่ ในรายงานไม่ได้เขียนไว้ไหมเนี่ย มันสามารถ detect ได้สบายมากอยู่แล้วนะ เช่นแบบอย่างเงี้ย ผมให้มันแยกว่าเป็นแบบคะแนนอะไรที่เขียนไหมอะไรที่ไม่ไม่ได้เขียนไว้นะ เช่น อันแรกก็บอกว่าเอ้ยคนรายงานไม่ได้เขียนเรื่องของ body temp อย่างเงี้ยนะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างเงี้ยก็มันก็แจกแจงให้เรียบร้อย แต่ว่าอะไรที่มันเป็นแบบต้องใช้ความ ต้องใช้ logic นิดนึงอ่ะในการตอบ เช่นแบบว่า คนไข้เรื่องเป็นเคสที่เป็น appendicitis แต่ว่าไม่คนไข้แต่ว่ารายงานเนี่ยไม่ได้เขียนตรวจหูอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งบางทีมันก็ไม่ make sense สำหรับเราอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะ <coughs> ทีนี้เป้าหมายของเราก็คืออยากจะให้มันมาตรวจรายงานแทนนะอาจารย์ได้ไหมนะ ก็ทีนี้ผมก็ไปเพ่งโฟกัสที่สอง part ที่มันเป็น part ที่ให้คะแนนเยอะๆ แล้วก็มี รายละเอียดนะฮะที่ที่เป็น part ต้นๆของของรายงานก็คือ part ซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ส่งห้องปฏิบัติการนะฮะแล้วก็ part รายงานปัญหา problem list แล้วก็ discussion เนี่ยเราเราพยายามจะเคลียร์สอง part เนี้ยถ้าเกิดมัน automate ได้เนี่ยเราก็สบายนะงานเราก็จะลดไปได้เยอะนะทีนี้ rubric ของการให้คะแนนที่เป็นที่เราใช้มาเป็นตลอดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันยังไม่ใช่มันไม่ใช่ prompt นะเราก็เลยต้องเอามาแปลงเป็น prompt นะเป็น prompt ก็คือเป็นคำสั่งที่เอาไปให้มันแปลงไอไอไอ rubric ที่เราต้องการเนี่ยจะให้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยไปเป็นคำสั่งให้มันให้มันให้มัน <coughs> ให้มันทำนะฮะก็จะได้ไปเป็นคำสั่งอย่างเงี้ยนะแล้วก็ให้มันเขียนแล้วเราก็โยนรายงานเด็กเข้าไปนะแล้วก็ถามมันว่าให้คะแนนดิให้ได้เท่าไหร่นะครับปรากฏว่า <coughs> อย่างเช่นตัวอย่างนะเคสที่เป็น appendix ทั้งหมดเนี่ยนะเป็นไส้ติ่งอักเสบเนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นอาจารย์ให้ผ่านนะในสอง part แรกให้ผ่านให้ผ่าน ChatGPT มันก็มันก็ให้มันก็ให้ของมันนะให้ให้มันก็ให้เหตุผลของมันนะให้ B บวกให้ A มันก็มีเหตุผลของมันนะรายละเอียดเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็ให้รายละเอียดมาเต็มไปหมด เดี๋ยวเล่าคร่าวๆนะครับ ก็ part นี้ให้ A เพราะว่าอะไร B บวกเพราะว่าอะไรนะครับ ผมก็ทดสอบความเข้าใจ มันก็แจกแจงมาให้นะ ผมก็พยายามทดสอบความเข้าใจมัน ว่ามันเข้าใจภาษาได้ดีขนาดไหน ปรากฏว่าก็อย่างที่อยู่ใน literature ต่างๆนะ ก็คือมันเข้าใจอย่างดีนะ เช่นซักประวัติเนี่ยในเรื่องของการ clarify เรื่องของ main idea ของการเขียนมันเนี่ยทำได้ดีไหม มันก็บอกเขียนมาได้ดีนะนะ เพราะว่าในส่วนประวัติเนี่ยมี การบอก progression ของ pain แล้วก็ associate symptom อะไรเงี้ยนะแต่ข้อไม่ดีก็คือบาง บาง detail ยังไม่มีรายละเอียดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ถือว่ามันทำความเข้าใจมัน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 แสดงถึงความไม่มั่วให้ให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่งนะแต่ก็อย่างที่รู้คือมันไม่เข้าใจนะฮะมันไม่ได้เข้าใจทั้งหมด ผมก็ดูไล่ดูไปแต่ละ main idea แต่ละหัวข้อไปเรื่อยๆสรุปให้ฟังนะครับ problem list เป็นไง concise ไหมนะสิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้ความ concise กระชับตรงจุดนะฮะแล้วก็ discussion เป็นยังไงนะฮะอย่างเช่นตัวอย่างนะฮะ มีผมก็ถามมันอย่างเงี้ยนะใน prompt ของเรามีถามว่าใน problem list เนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่ควรจะเขียนไหมแต่ว่าไม่ได้เขียนมานะอ่ามันก็บอกว่าเนี่ย อาจจะไม่มีนะเป็นไม่มี major problem missing นะฮะแต่ว่าไออันที่มันน่าจะเป็นปัญหาได้อย่างเช่น dehydration อ่าอย่างเช่นการกินอ่าดื่มน้ำกระท่อมอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า blood pressure ที่ต่ำเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาที่ควรจะใส่อยู่ใน list แล้วมันก็ให้คะแนนมาว่าเนี่ยเลยหักคะแนนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความความ ความสามารถของเครื่องมือใหม่ เครื่องมือภาษาใหม่ของมันนะก็แล้วมันก็ให้ summarize ออกมาเป็นคะแนนอย่างนี้ได้นะครับก็ให้ B บวกในส่วน problem list ให้ A ลบใน discussion แต่ปัญหาก็คืออย่างนี้นะ <coughs> ปัญหาในปัจจุบันก็คือว่า ไอ้โมเดลแบบนี้มันไม่ได้เข้าใจแบบความลึก มันไม่มีความลึกของความเข้าใจนะ มันก็จะเข้าใจผิวเผินว่ามีไม่มีนะเพราะฉะนั้นคะแนนที่มันได้ออกมาเนี่ย จะเห็นว่าอาจารย์ที่ติ๊กให้เนี่ยก็จะมีให้แบบดีมากดีน้อยไม่เท่ากันนะ แต่ว่าคะแนนที่เครื่องมือเนี่ยมันให้มาเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันหมดเลย ทุกอันเลยนะ ก็คือ prompt เดียวกัน โรคเดียวกัน แต่ว่าการเขียนคนละแบบเนี่ยแตกต่างกันตัวอย่างประมาณสิบตัวอย่างรายงานเนี่ย มันให้คะแนนเหมือนกันหมดเลย มันให้คะแนนเหมือนกันหมดทุกอันเลย ปรากฏว่า <coughs> ปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันก็คืออยู่ตรงที่ว่า prompt ของเราเนี่ย ตอนแรกผมคิดไปเองนะว่า prompt ของเราเนี่ยมันอาจจะหรือ rubric ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ละเอียดพอ ในการให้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 มันให้คะแนนนะ ผมก็พยายามแปลง rubric ให้มันกลายเป็น detail ให้มันมากขึ้นนะ ปรากฏว่ามันก็ยังเป็นปัญหาเดิมนะ ปัญหาเดิมก็คือมันมันแยกไม่ออกระหว่างเขียนแบบดีเนี่ยกับเขียนแบบไม่ดีเนี่ยเป็นยังไงนะ ทีนี้ก็มาถึง ข้อจำกัดนะข้อจำกัดของมันเนี่ยในที่สุดก็คือข้อจำกัดของเครื่องมือพวกนี้ก็คือถ้าเราปล่อยให้มันตีความนะ ถ้าเราปล่อยให้มันตีความคือเรา rubric ของเราเนี่ย ปล่อยให้มันตีความเอาเองเนี่ย มันจะให้คะแนนแบบเนี้ยนะก็คือเหมือนเหมือนกันหมดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า <coughs> ปัญหา interpret การแปลของมันเนี่ย แปลภาษาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆเนี่ยมาเป็นมันไม่ได้แปลมันไม่มันไม่ได้แปลมันแค่ดูแล้วก็มันก็ response ไปตามนั้นด้วยด้วยเครื่องมือทางภาษาของมันนะเอ่อแล้วมันก็จะไม่สามารถเข้าใจหรือว่าแยกออกว่าความแตกต่างระหว่างแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆทางทางการแพทย์นะมันไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ก็เลยผมก็เลย develop อ่า rubric ที่เป็นการให้คะแนนเอามาจากอ่าการให้คะแนนในข้อสอบนะการให้คะแนนข้อสอบเนี่ยก็จะไม่ต้องให้ปล่อยให้คนให้คะแนนตีความเลย ถ้าหมอเขาทำเขาซักประวัติตรงนี้เขาตรวจร่างกายตรงนี้ได้ห้าคะแนน ถ้าไม่ทำได้ศูนย์ทำบางส่วนได้สามนะผมก็เอาอันเนี้ยมา develop ให้เป็น rubric คะแนนนะฮะเอาอันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบนะเป็น checklist ของของข้อสอบนะฮะ <coughs> ก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ใน part history นะ part ตรวจร่างกาย part lab เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะให้คะแนนหรือไม่ให้นะแล้วก็ให้มันรวมคะแนนนะเป็นอย่างนี้นะอ่าอีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือเราเปลี่ยน prompt นะ prompt เวลาที่เรา prompt เนี่ยสำคัญมากนะ prompt สำคัญมากในการ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้คะแนนให้หน่อยสิ มันผล output ที่ออกมามันจะต่างกันบอกกับการบอกว่าให้อ่านแล้วก็ analyze อย่างละเอียดนะแล้วก็ในแต่ละส่วนแล้วก็ให้คะแนนตามอย่างเงี้ยมันจะต่างกันนะฮะหรือให้ยิ่งให้ detail มันมาก ให้ตัวอย่างมันมาก มันยิ่งมันยิ่งทำได้ตามที่เราต้องการมากนะครับอ่าอย่างเช่น <coughs> พอเราปรับ prompt เราปรับ rubric ของเราเนี่ยจะเห็นว่าเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยออกมาได้อย่างละเอียดมากละเอียดกว่าคนตรวจอีกนะละเอียดเกินกว่าที่ rubric เดิมที่เราใช้ในการตรวจเขารายงานเนี่ยได้อีกนะเช่นออกมาเป็นแบบ แปดสิบเต็มร้อยเก้าสิบในแต่ละ part เนี่ยนะครับแล้วอันนี้ก็อาจารย์ก็อาจจะมา adjust มาอ่าน recheck ของมันอีกที ว่าว่าตรงเห็นด้วยไหมหรือ validate ยังไงนะครับในอนาคตต่อไป <coughs> อีกปัญหาหนึ่งหลังจากเราปรับ prompt แล้วเนี่ยที่เรายังเจออยู่นอกจากเรื่องของการตีความก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ของของการแสดงความตอบนะ อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีก issue หนึ่งที่ที่เครื่องมืออย่าง ChatGPT เนี่ยยังมีปัญหาอยู่มากนะ ก็คือ output แต่ละครั้งบางทีมันไม่เหมือนกัน คือมัน random ไปเรื่อยๆ เราถามมันอย่างหนึ่งพอเราถามมันอีกทีมันแปลว่าไอ้ไอ้เมื่อกี้มันไม่เราไม่พอใจคำตอบใช่ไหมมันจะเปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนมันจะไปหามากขึ้น บางทีก็อย่างที่วันนี้ฟังนะบางทีมันจะขี้เกียจนะมันจะทำแบบใช้พลังงานน้อยก่อน หรือมันจะตอบแบบให้มันขอไปทีก่อน ถ้าเราไม่ละเอียดกับมันนะแต่ถ้าเราถามซ้ำนะหรือว่าเรา ถามจนมันมีมัน random ไปเจอคำตอบที่เราถูกถูกใจเนี่ยมันก็จะได้คำตอบที่เราต้องการนะ อันนี้เป็น <coughs> ตัวอย่างนะ ปัญหาที่เราเจอที่หลังจากที่ทำเป็น rubric แล้วก็คือ เช่นคำว่า คนไข้ได้ซักประวัติเรื่องอาการปวดร้าวไหมนะปวดร้าวไปไหนไหมถ้าถามครั้งแรกมันก็บอกว่าคนคะแนนเด็กไม่ได้เขียน นะไม่ได้ถามเรื่องปวดอ่าอ่า refer pain หรือ pain ที่มัน radiate ไปที่ไหนนะ ปรากฏว่าผมก็ถามมันไปอีกที นะถามมันไปอีกทีว่าตกลง หัวข้อนี้มีป่ะ มันก็บอกว่า เออ ก็ไม่มีนะ เพราะว่า radiate pain เนี่ยเนี่ยต้องเป็นภาษาไทยเนี่ยต้องพูดว่าเป็นการกระจายตัวของการปวด มันซึ่งมันมันประหลาดมากอะก็เลยถามมันไปอีกที พอถามไปอีกทีปุ๊บมันครั้งครั้งที่สามมันก็บอกว่าอ๋อที่ถูกแล้วเนี่ย radiation ของ pain เนี่ยภาษาไทยเนี่ยต้องพูดว่าร้าวนะปวดร้าว ซึ่ง keyword เนี้ยมีอยู่ในรายงานนะมันก็จะเนี่ยค่อยๆ ปรับไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันเนี้ยไอ้ที่มันยังมี defect ในเรื่องของเนี้ยก็จะมีสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้เยอะมากครับ ใกล้จบแล้ว นี่อีก part หนึ่งที่ยากมากๆเนี่ยที่เราพยายามจะทำเนี่ยก็คือ part ที่ มัน analyze เยอะตีความเยอะ integrate ความรู้เข้าไปเยอะๆนะอย่างเช่น part problem list นะ form problem list ยังไงนะเนาะเด็กสามารถ discuss ได้ยังไง ทีนี้ <coughs> ก่อนที่เราจะให้มันตรวจได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราอ่ะ ให้คะแนนยังไง ถ้าใช้ rubric แบบเดิมเนี่ยไม่มีทาง ไม่มีทางเลยที่ที่จะให้เครื่องมือใหม่ของเราอันเนี้ยมันสามารถตรวจได้นะเราต้องเราต้องลงรายละเอียดเลยว่าว่า เกณฑ์การให้คะแนนของเราเนี่ย การ form problem list เนี่ยละเอียดแล้วมันคืออะไรกันแน่นะวิธีเขียน มันคือการรวบรวมปัญหาที่เป็น objective แต่ละอันมาอยู่ภายใต้ปัญหาเดียวกัน ภายใต้เรียงลำดับตามความสำคัญของการ management อะไรเงี้ยนะต้อง detail ออกไปให้มันเคลียร์นะเพื่อลดการตีความของมัน ซึ่งพอทำอย่างนี้แล้วเนี่ยกับไม่ว่าจะเป็น part problem list นะ หรือ part discussion ก็ตามเนี่ย ก็ปรากฏว่าได้ผลที่น่าพอใจนะก็คือมันสามารถ <coughs> คือมันสามารถอ่านให้เราได้ไม่เหนื่อยอ่ะมันจะอ่านอ่านเป็นสิบสิบรอบก็ได้ paper หนึ่งอ่านเป็นสิบรอบหรือหรือให้คะแนนเราเปลี่ยน rubric ไปสิบรอบให้มันทำมันก็มันก็ทำให้เรื่อยๆนะ แล้วก็แล้วก็ เยอะแค่ไหนมันก็ไม่กลัวมันกดแป๊บเดียวมันก็ขึ้นแล้วมันสามารถตรวจให้เราได้อย่างเร็ว แต่ปัญหาคือตอนเริ่มนะถ้าถ้าเกิดเราเนี่ยอันนี้เฉพาะโรคไส้ติ่งอักเสบนะสมมุติไปเจอโรค จี ไอ bleed ก็อาจจะต้องเขียน prompt อีกแบบหนึ่งเขียน rubric อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะก็ก็จะเป็นความความยากของคน ที่จะเอาไปใช้นะครับ สรุปแล้วนะฮะ ก็ของผมก็พูดเรื่องของ innovation ตัวใหม่นะก็คือ Chat จี พี ที ที่เป็นใช้ Enhanced Large Language Model นะครับ ซึ่งมีหลาย input นะครับ แล้วก็ input ที่เราใช้วันนี้ก็อาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่เป็นเคสที่เป็น acute appendicitis ของนักนักเรียนแพทย์นะครับ ที่เป็นตัวพิมพ์นะตัวพิมพ์ ซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็พูดเรื่อง prompt นะการแปลง rubric ออกมาเป็น prompt นะครับ แล้วก็พูดเรื่อง limitation ของการเอาไปใช้นะครับ ก็เรื่องของ interpretability กับเรื่องของ faithfulness ของการใช้ ChatGPT นะครับ แล้วก็ <coughs> ในส่วนที่สรุปก็คือใน part ที่ใช้ได้เลย ก็คือ part ที่มันง่ายๆ เป็นพวก checklist นะอย่างเช่น part ซักประวัติตรวจร่างกายส่งผลแลบนะครับ แต่ part ที่มันต้องการ validation จาก expert หรือว่าต้องการ research ในอนาคต ซึ่งเราก็คิดจะทำนะครับ ก็คือ part ที่เป็น discussion กับ part problem list อะไรเงี้ย ซึ่งก็โมเดลแบบนี้ก็อาจจะเอาไปใช้ในอนาคตเรื่องของการช่วยในการวินิจฉัยของแพทย์ในอนาคตด้วยนะครับ โอเค จบแล้วครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ไม่ทราบในฟลอร์มีคำถามไหมครับ ผมขอถามนิดเดียวครับ และอาจารย์ได้ลองในกรณีที่เด็กตอบมาเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษไหมครับ มีไหมครับ
ตอบ
มีเด็กเขียนรายงานภาษาอังกฤษไหมครับ ไม่มี
ไม่มีครับอาจารย์ เพราะว่า <laughs> รายงาน part แรกมันเป็นประวัติมันก็เป็นภาษาไทยหมดครับ
ภาษาไทยหมดใช่ไหมครับ แต่ว่าในในแง่ตรวจร่างกายอ่ะ
ใช่เป็นภาษาอังกฤษ
validate แล้วง่ายกว่าไหมครับ ถ้ากรณีเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าแตกต่างเลยครับ seamless แต่ละ part seamless คือมันส่วนใหญ่ที่น้องก็เขียนเขียนสลับกันอยู่แล้ว ประวัติก็จะมีภาษาไทยมันก็จะมีบางทีก็สลับอยู่แล้ว ก็ก็มันไม่มันไม่รู้สึกว่ามันติดขัดอะไรฮะยกเว้นคำที่มัน specific จริงๆ อย่างเช่นปวดตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ย ปวดตื้อตื้ออย่างเงี้ยมันมันอาจจะมันจะอาจจะนิดนึงอะปวดร้าวอย่างเงี้ยมันอาจจะนิดนึงว่าเอ๊ะมันมันบางทีมันอ่านแล้ว skip
ก็เป็นอะไรที่ challenge อยู่นะครับ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับ แล้วผมจะฝากกองของผมไปให้ตรวจด้วยนะครับ ขอบคุณครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์จิรวัฒน์สว่างศรีนะครับ ช่วยมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรนะครับ